เหนือขบวน
สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ
เชียงใหม่
วันนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่นะ
ขบวนเข้าเทียบชานชาลา
อยู่กับพี่นัทแล้วก็พี่ภูนะฮะ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 10 เมษายนนะฮะ ก็อยู่ในช่วงของบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์นะฮะ ก็ขบวนรถที่จะเข้าต่อไปนะครับ ก็เป็นรถด่วนพิเศษช่วยการโดยสารที่ 5 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะฮะ
โปรดทราบ ขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 จะเป็นรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ 5 รถเสริมช่วงเทศกาลสงกรานต์
ซึ่งขบวนนี้นะครับก็เป็นรถปรับอากาศล้วนนะฮะเป็นตู้ JR West นะฮะก็จะมีตู้นั่งและนอนปรับอากาศชั้น 2 และรถนั่งชั้น 2 นะฮะ
ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์
โดยขบวนรถขบวนนี้นะครับก็จะให้บริการในช่วงเทศกาลเท่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ปลายทางเชียงใหม่ จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 ครับ
สงกรานต์และก็ปีใหม่นะครับ นอกจาก JR West จะทำขบวน 5 แล้วก็ 6 แล้วนะครับ ก็ยังทำขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ 921 แล้วก็ 926 ด้วยนะฮะ ในช่วงที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำเต็มเขื่อนนะครับทุกคน ก็ใช้รถจาก QSY
ขณะนี้รถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวน
นะฮะ
5 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่
ผู้โดยสารก็รอขึ้นรถนะฮะไปเชียงใหม่นะครับก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะ
กำลังจะผ่านหลักสี่มาแล้วนะคะ เป็นผู้
เราเห็นแสงไฟมาแล้วนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 5 นะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้
โปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6เที่ยวต่อไปจะเป็นรถด่วนพิเศษสายเหนือขบวนที่ 5 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์
QSY หมายเลขอะไรนะฮะแล้วก็ขบวนนี้จะสวยงามขนาดไหนนะฮะเพราะว่านานๆจะ โผล่มาให้เห็น ปีละ 2 ครั้งเท่านั้นนะฮะก็คือสงกรานต์กับปีใหม่นะฮะช่วงเทศกาลนะครับ
อยุธยาลพบุรีนครสวรรค์พิษณุโลกเด่นชัยนครลำปางปลายทางเชียงใหม่ กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 ให้เข้าใจตัว
แสงไฟมาแล้วนะครับทุกคน
โปรดทราบอยู่ใกล้ชิดติดกับชานชาลาที่ 6 ออกห่างจากตู้สีเหลืองด้วยนะคะ รถด่วนพิเศษสายเหนือขบวนที่
วันนี้อาจจะถ่ายให้เห็นประมาณ
5 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่รถเสริมช่วง
3 ขบวนตัวท็อปนะฮะ ของสายเหนือแล้วก็อีสานขาขึ้นนะฮะ
กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่
อาจจะได้
6
สายเหนือ 2 ขบวนแล้วก็สายอีสานอีก 1 ขบวนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่
อยู่ใกล้ชิดติดกับชานชาลาที่ 6 ออกห่างจากตู้สีเหลืองด้วยค่ะรถด่วนพิเศษ
139 ตามหลัง ขบวน 5 นะฮะ จริงๆขบวน 139กำหนดวันนี้ต้องออกแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากวันนี้มีปัญหาคือตู้แอร์ชำรุดนะฮะ
สายเหนือขบวนที่ 5 รถเสริมพิเศษโดยสายทางเชียงใหม่
เข้าสถานีมาแล้วนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือ ขบวนที่ 5 รถเสริมช่วงเทศกาลสงกรานต์ กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่ 6
เป็นรถจาก QSY นะฮะ
ดูตั๋วดูป้ายก่อนจะขึ้นรถนะคะไม่เข้าใจตั๋วรีบสอบถามเจ้าหน้าที่
ไฟจ้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวนนะฮะ
รอให้รถด่วนพิเศษสายเหนือขบวนที่ 5 รถด่วน
QSY หมายเลข 5232 นะฮะทำขบวนรถด่วนพิเศษช่วยการโดยสารที่ 5 ในวันนี้นะฮะ ก็พ่วงตู้ power car มาด้วยนะครับติดกับหัวรถจาก QSY นะฮะแล้วก็ตู้ นั่งและนอนปรับอากาศชั้น 2 ทั้งแถบเลยนะฮะส่วนท้ายสุดก็จะเป็นตู้นั่งปรับอากาศชั้น 2 นะครับ
ท่องเที่ยว
ก็เป็นตู้ JR West นะฮะทุกคนก็สำหรับตู้ JR West นะฮะนอกจากจะทำขบวนรถด่วนพิเศษ
ด้วยนะ
ช่วยการโดยสารที่ 5 6 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ช่วงสงกรานต์ปีใหม่แล้วนะฮะก็ยัง
ในรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ 5
ทำขบวน รถ นำเที่ยวที่ 921 926 นะฮะกรุงเทพหัวลำโพงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนด้วยนะครับ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ขบวนที่ 5 ขบวนที่ 5 ต้นทาง
ขบวน 5 นะครับเมื่อออกจากสถานีดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตอยุธยาลพบุรี นครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ขบวนนี้นะครับก็มีข้อดีนะฮะสำหรับรถนอน JR นะฮะเพราะว่าเบาะกว้างนะฮะมาเป็นครอบครัวนี้บอกเลยสบายนะฮะ ถ้ามาเป็นครอบครัว4คนนะฮะก็นอนได้สบายเลยนะครับทุกคนนอนเตียงล่าง2คนเตียงบนก็อีก2คนนะฮะ ผู้โดยสารบางคนก็เริ่มพักผ่อนแล้วนะฮะ ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดก็จะมีรถเสบียงพ่วงด้วยเนาะแต่เอาจริงๆผมเสียดายมากนะฮะไม่มีรถเสบียงพ่วงนะฮะผู้โดยสารก็ต้องเตรียมข้าวเตรียม อาหารขึ้นมานั่งรับประทานนะฮะอันนี้เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้น2นะฮะผู้โดยสารก็เยอะพอสมควรนะครับ จริงๆผมคิดว่าน่าจะเอารถ
ทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราช
ตู้เสบียงปรับอากาศมาพ่วงด้วยเนาะไปแล้วนะครับสำหรับขบวน5นะฮะก็ขอให้ผู้โดยสารเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรถเร็วขบวนที่139นะครับรถเร็วเที่ยวขึ้นนะฮะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีอุบลราชธานีนะฮะ ล่าช้ามากี่นาทีนะ
อุบลราชธานี
30 นาทีนะฮะเนื่องจากรถแอร์ชำรุดนะครับซึ่งขบวนนี้นะครับก็มีเพื่อนเราโดยสารไปด้วยก็คือบิมมี่ชาแนลนะฮะทุกคน เห็นว่าวันนี้พ่วงรถแอร์3ตู้นะฮะ เช้าวันนี้นะฮะก็พ่วงรถแอร์3ตู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีขบวนพิเศษช่วยการโดยสารสายอีสานอีก2ขบวนนะฮะก็คือ977กับ967นะครับไปอุบลนะฮะทุกคนแล้วก็ไปอุดรด้วยนะฮะ ขบวน 5 ไปไม่ทันไรนะครับขบวน 139 ก็ตามตูดขบวน 5 มาพอดีนะฮะทุกคน ล่าช้า 30 นาทีนะฮะจากกำหนดเดิมนะครับเนื่องจากรถแอร์ชำรุดนะฮะ ก็ได้ยินว่าวันนี้พ่วงตู้นอนมาทั้งหมด3โบกี้นะครับ 139 ก็กำลังจะเข้านะครับเป็นรถจาก QSY เหมือนกันนะฮะทุกคน
ขบวนรถไฟ กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่
หลังจาก 139 จบปุ๊บก็เป็นรถด่วนพิเศษเชียงใหม่อีกครั้งนะฮะแต่ว่าเป็นขบวนรถประจำวันนะฮะนั่นก็คือรถด่วนพิเศษที่ 13 นะฮะทุกคน ก็ถือว่าวันนี้ทั้ง 3 ขบวนมาอย่างกระชั้นชิดเลยนะฮะทุกคน
Please stand clear of the platform edge.
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้ QSY หมายเลขอะไรนะฮะทำขบวนในวันนี้นะครับ เปิดวูดด้วยนะครับ QSY หมายเลข 5222 นะฮะทำขบวนรถเร็ว 139 นะฮะไปอุบลราชธานีนะครับพ่วงตู้สัมภาระมาทั้งหมด 3 ตู้เลยนะครับทุกคน มีรถนอนชั้น 2 นะฮะแต่ว่าเป็นตู้ของเจ้าหน้าที่นะฮะเป็นรถนอนพัดลมนะครับ รถเร็วเที่ยวล่องจากเชียงใหม่กำลังจะเข้านะครับ ขบวนรถเร็วที่ 102 เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าใช้รถจากอัลสตอมทำขบวนนะฮะจริงๆขบวน 109 แล้วก็ 102 นะครับจริงๆก็มีการใช้ QSY ทำขบวนแล้วนะฮะทุกคนแต่ว่าก็มีการ สลับนะฮะ บางวันก็เป็นรถจักรใหม่บ้างบางวันก็เป็นรถจักรเก่าบ้างนะครับ เช่นเดียวกับขบวน 141142 นะฮะบางวันก็เป็น QSY นะฮะบางวันก็เป็นรถจักรเก่านะทุกคน ขบวน 139 ออกแล้วนะฮะทุกคน สถานีต่อไปที่จะหยุดรับส่งก็คือสถานีรังสิตอยุธยา แล้วก็ชุมทางบ้านภาชีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับนะครับ 139 ออกปุ๊บ 102 นะฮะรถเชียงใหม่เที่ยวล่องไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เข้าพอดีนะฮะ ได้รถจากอัลสตอมนะฮะทุกคนเป็นรถจักรเก่านะครับโอ้โหเพื่อนๆดูสิผู้โดยสารเยอะมากเลยนะฮะอันนี้เป็นรถนั่งชั้น 2 พัดลมนะฮะชั้น 3 ผู้โดยสารก็เยอะนะฮะโอ้โหมีตั๋วยืนด้วยนะครับช่วงเทศกาลแบบนี้นะฮะ ชั้น 3 แบบนี้มีตั๋วยืนด้วยนะครับดูสิ เริ่มมียืนบ้างแล้วนะฮะก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้เนาะพรุ่งนี้ รถแอร์2คันนะฮะ เนื่องจากว่ามีตู้แอร์ตู้หนึ่งชำรุดนะฮะก็เลยตัดเหลือแค่2คันนะฮะทุกคน ขบวน102กำลังเข้านะครับเป็นรถจากอัลตอมนะฮะทุกคน4301นะฮะ ทำ102นะครับ โอ้โหผู้โดยสารก็เยอะเหมือนกันนะฮะ102นะครับ สถานีนี้ผู้โดยสารก็ลงเยอะนะฮะทุกคน
เชียงใหม่
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กระชั้นชิดมากเลยนะฮะทุกคน
นำสิ่งของและสัมภาระ รอการโดยสารชานชาลาที่ 6 ครับ
ขบวน 102 เข้าดอนเมืองนะฮะ ขบวนต่อไปก็ 13นะฮะเข้าสถานีดอนเมืองอีกนะครับ
Attention please passenger to by เที่ยวบิน number 1 T
มาเรียงเป็นตับเลยนะ
เข้าสู่เชียงใหม่
ฮะทั้งหมด3 ขบวนท็อปนะฮะขาขึ้นนะฮะ
Please check for the train at platform number 6. Thank you.
สายเหนือ2ขบวนแล้วก็อีสานอีก1ขบวนนะฮะ
โปรดทราบขบวน
เที่ยวต่อไป
ขบวน102ออกแล้วนะฮะเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ผู้โดยสาร
ต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นอีกขบวนหนึ่งนะฮะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษประจำวันนะฮะมีให้บริการทุกวันนะครับก็คือขบวนรถด่วนพิเศษที่
ผู้โดยสารจะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้ นำสิ่งของสัมภาระ
13นะฮะทุกคน
รอการโดยสาร
ขบวนนี้นะครับก็จะมีรถปรับอากาศชั้น
สถานีที่ 6 ครับ ขบวนรถเที่ยวพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพดาเชียงชัยบ้านสิงห์ลำปางตากลำพูนปลายทาง
2นะฮะรถ นั่งพัดลมชั้น 2แล้วก็ รถนั่งพัดลมชั้น 3มีตู้เสบียงนะครับแล้วก็
สถานีเชียงใหม่
ตู้นอนชั้น1นะฮะ
เพื่อความปลอดภัยขึ้นลงบันไดเลื่อน
โดยขบวนนี้นะครับก็จะใช้ริ้วเดียวกับขบวน3745
โปรดระวัง
3846 รถด่วนพิเศษทักษิณนะครับ
ไอ้ผู้หญิงคนตะกี้มันจะแจ้งความไอ้เจมส์
ขบวนรถด่วนพิเศษที่13นะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่กำลังจะเข้านะครับ
Clear of the platform edge.
มาดูกันนะครับว่าได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวนนะฮะ3ขบวนตัวท็อปนะฮะขาขึ้นวันนี้ QSY ล้วนๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นขบวน5ขบวน139แล้วก็ขบวน13นะครับ QSY หมายเลข5227นะครับทำขบวน13ในวันนี้นะฮะทุกคน ข้างหน้ามีตู้แอร์3ตู้ข้างหลังอีก3ตู้นะครับ ก็เป็นริ้วคล้ายๆขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่3745กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกปาดังเบซานะฮะเพราะว่าใช้ริ้วเดียวกันนะครับสลับริ้วกันนะฮะ ขบวน 13 นะครับ เมื่อออกจากสถานีดอนเมืองไปแล้วก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ขบวน 13 จะออกแล้วนะฮะทุกคน ตู้นอนตอนหน้า3ตู้นะครับ ตู้นอนปรับอากาศชั้น2นะฮะ ผู้โดยสารบางคนก็ให้เจ้าหน้าที่ปูเตียงแล้วนะฮะทุกคน อันนี้เป็นตู้นั่งพัดลมชั้น3นะครับ ผู้โดยสารก็เยอะพอสมควรนะฮะทุกคน แต่ว่ายังไม่มีใครยืนสักคนนะฮะ แต่ว่าขบวนนี้ก็มีขายตั๋วยืนเนาะ13อ่ะ อันนี้เป็นตู้ พัดลมชั้น2นะฮะ แล้วก็ปิด ท้ายที่รถเสบียงนะครับ แล้วก็มีตู้นอนชั้น2อีก2ตู้นะฮะ ปิดท้ายที่รถปรับอากาศชั้น1นะฮะทุกคน ไปแล้วครับขบวน 13 นะฮะ ไปอย่างสวยงามนะครับ ขอให้ผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวน 13 เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับ